สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุ้ยข่าวออนไลน์ครับ เมื่อวันที่ 12 มิถุนายนครับ เพจวิริยะพงษ์อาจหารครับ คุยกับแม่สา แล้วจะจับคุณพ่อคุณแม่แปลงโฉมเป็นสาวสวยหนุ่มหล่อในเร็วๆนี้ รอให้อะไรๆมันดีขึ้นก่อน อย่าเพิ่งดราม่านะบางคน ยังไม่ใช่ตอนนี้ครับ ไม่ได้คิดจะปั้นพ่อแม่น้องชมพู่ให้เป็นดาราหรอกครับ แต่มันเป็นหนึ่งครั้งในชีวิตของเขา ที่พวกเขาทั้งสองจะได้มีรูปที่สวยและหล่อติดโชว์บ้าน และงานนี้มีค่าตัวให้คนละ 10,000 บาท อย่างน้อยๆ พวกเขาจะได้มีรายได้เสริม เป็นการทำงานจากน้ำพักน้ำแรงของตนเอง มันภูมิใจมากกว่า ที่ไม่ได้แบมือขอใครด้วยครับ ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากมุมข่าว .com ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานคุ้ยข่าวออนไลน์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ครับผมมีช่องทางการเล่นเกมมันๆนะครับมาแนะนำให้ท่านได้ชมกัน
โอ้โห สุดยอด สุดยอด
เขาบอกเลยนะครับว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับสำหรับใครที่สนอกสนใจนะครับที่จะเข้าไปเล่นเกมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการเข้าเล่นให้นะครับที่ใต้คลิปนะ